สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคนทั้ง 12 ราศีว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพฮอรัสเบเนตีขึ้นมาสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ถือได้เรียกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยมักจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ ตั้งตารอเลยว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามา ใครที่ว่างงานมานานนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็มีโอกาสของการได้งานนะคะ มีคนเข้ามาสนับสนุนหรือมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ให้ได้เข้าทำงานในที่ที่ค่อนข้างที่จะพออกพอใจทีเดียวค่ะนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่ามีโชคเข้ามานะคะ คุณอาจจะได้ออเดอร์หรือได้อะไรที่สำคัญสำคัญจากผู้ใหญ่เพศหญิงผิวสองสีค่อนไปทางคำก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของกระแสของการเงินนะคะ เขาบอกว่ามีเกณฑ์การติดขัดเล็กน้อย แต่ยังโชคดีนะคะ เขาบอกว่าในช่วงเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคค่ะ อาจจะได้รับผลเป็นเงินเป็นทองนะคะ จากการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ทำให้การเงินของคุณในช่วงเดือนนี้ไม่ช็อตสักเท่าไหร่ค่ะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ เขาบอกว่าชาวราศีเมถุนนะคะ จะได้พบเจอความรักที่ค่อนข้างตรงใจทีเดียวนะคะ ที่โสดมานานก็คิดว่าได้โอกาสแห่งการสละโสดสักทีนะคะ มีคนที่เข้าตาคุณอย่างมากนะคะ เข้ามาให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจคุณนะคะ ก็ถือได้ว่ามีโอกาสที่จะเรียนรู้กันนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการไปท่องเที่ยวนะคะ การได้ใช้เวลาร่วมกันหรือมีกิจกรรมร่วมกันค่อนข้างมากขึ้น คุณจะช่วยเหลือเกื้อกูลคนรักได้เป็นอย่างดี และทำให้คนรักเนี่ยเกิดการประทับอกประทับใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการซื้อข้าวของอะไรเพื่อให้เป็นของขวัญของกำนันให้กับคนรักนะคะ เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ได้ท่องเที่ยวได้พักผ่อนร่วมกัน ก็ถือว่าได้ใช้เวลาต่อกันได้ดียิ่งขึ้นสำหรับเดือนนี้ความรักของชาวราศีเมถุนน่าอิจฉาจริงๆค่ะ แน่นแฟ้นดีนะคะ